สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ตั้งแต่ iPhone 7 จนถึง iPhone 12 Pro Max รุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้ผมมีเคสสวยๆ ตัวละครสุดเท่เรนโงคุ เคียวจิโร่ที่ทุกคนประทับใจกันมาแล้วจาก kimetsunoyaiba หรือดาบพิฆาตอสูรเดอะมูฟวี่ศึกรถไฟสู่นิรันดร์มาแนะนำกันครับ ตัวเคสขึ้นรูปมาดี วัสดุดี แถมยังพิมพ์รูปได้สวยสุดๆ ในราคาไม่แพงอีกด้วยครับ แค่ 89 บาทเท่านั้น ใช้คูปองส่งฟรี คุ้มสุดๆครับ โดยเคสรุ่นนี้มีให้เลือกถึง 3 รูป 3 สไตล์ให้เลือกใช้กันครับ สำหรับเคสรุ่นนี้ผลิตจากซิลิโคน มีความยืดหยุ่น แต่ก็ไม่ได้นิ่มเหมือนเคสใสทั่วไปนะครับทำให้ไม่ย้วย ไม่เหลือง เนื้อวัสดุไม่นิ่มและไม่แข็งเกินไปทำให้ใส่และถอดเคสได้ง่าย และไม่ขูดตัวเครื่องด้วยครับ เราไปดูเคสรุ่นนี้กันครับ เริ่มกันที่บริเวณด้านซ้าย เจาะช่องสำหรับสวิตช์ปิดเปิดเสียงให้ใช้งานได้ง่ายๆสำหรับปุ่มปรับเสียงดีไซน์ทำมาได้น่าสนใจครับ เพราะไม่เพียงทำนูนขึ้นมาเพื่อให้กดใช้งานได้ง่ายๆ แต่ยังมีการเพิ่มช่องว่างเล็กๆ ที่ทำให้การกดสั่งงานทำได้นิ่มและนุ่มมือขึ้น ไม่แข็งจนเกินไป เช่นเดียวกับปุ่ม power ทางด้านขวาก็ทำนูนขึ้น และเพิ่มช่องว่างเล็กๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าการกดใช้งานทำได้ง่ายและนุ่มขึ้นไปอีกครับ ปุ่มที่นูนขึ้นมานี้ยังช่วยป้องกันปุ่มของเราอีกด้วยครับ ซึ่งผมสังเกตว่าหลังๆเคสต่างๆ หันมาใช้ดีไซน์ในแนวนี้กันเยอะเลยครับ ด้วยการเจาะช่องเล็กๆตรงปุ่มทำให้การกดใช้งานทำได้ง่ายสะดวกขึ้นกว่าเดิมครับ เราไปดูที่ด้านล่างกันบ้าง เจาะช่องมาเนี้ยบและคมมากๆครับ รูและรอยตัดต่างๆทำมาได้เรียบร้อย คุณภาพดีครับ เราไปดูที่ด้านในของเคสกันบ้างครับ ออกแบบมาเรียบง่าย เป็นผิวด้าน ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ช่องเลนส์กล้องด้านหลังเจาะช่องมาพอดีเป๊ะๆเลยครับ แม้ว่าด้านในของเคสจะเรียบง่าย แต่ตัวเคสทำเนื้อออกมาได้หนาปกป้องดีครับ โดยด้านหลังนี้มีความหนาประมาณ 1.5 มิลลิเมตรสำหรับกรอบด้านข้างมีความหนาถึง 2 มิลลิเมตรเลยทีเดียวครับ เราไปดูที่ด้านหลังซึ่งเป็นจุดเด่นของเคสรุ่นนี้กันครับ โดยรุ่นที่ผมเลือกมานี้เป็นรูปเสาหลักเรนโงคุที่พิมพ์ลายพิมพ์สีสันมาได้สวยคม สีต่างๆทำได้สะดุดตามากๆครับ เรียกว่าไม่มีที่ติกันเลยทีเดียว ดูปุ๊บ ชอบปั๊บ ใครเป็นแฟนๆเรนโงคุพลาดไม่ได้เลยครับ สำหรับกรอบด้านข้างของเคสมีการยกนูนสูงขึ้นทำให้เวลาวางเคสไม่ขูดขีดกับพื้นผิวด้านหลังของเคสด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ขอบรอบๆที่นูนสูงขึ้นนี้มีการขึ้นรูปให้เป็นเหมือนกรอบโลหะ มีหมุดกลมๆยึดรอบเคส และบริเวณมุมทั้ง 3 ก็มีการขึ้นรูปนูนสูงขึ้นมา เพิ่มความน่าใช้เพิ่มเสน่ห์ให้กับเคสอีกด้วยครับ เราไปดูบริเวณเลนส์กล้อง มีการยกขอบขึ้นมาปกป้องเลนส์ได้ดี เวลาวางเครื่องเลนส์ก็ไม่สัมผัสกับพื้นผิวที่เราวางครับ มั่นใจยิ่งขึ้น ปกป้องเลนส์จากริ้วรอยต่างๆได้ดี ถูกใจเลยครับ เคสรุ่นนี้มีน้ำหนักเบามากครับ โดยมีน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าเพียง 34 กรัมเท่านั้น เราไปใส่เคสแล้วไปดูหน้าตาการใช้งานกันครับ ด้วยเนื้อวัสดุของเคสที่เป็นซิลิโคนมีความยืดหยุ่นสูงทำให้การใส่และถอดเคสทำได้ง่ายๆเลยครับ โดยสำหรับ iPhone 12 ทุกรุ่นที่มีดีไซน์ขอบข้างเป็นแบบผิวเรียบ อาจต้องออกแรงกดบริเวณมุมเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องใส่เข้าไปในเคสได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะต่างจากเครื่องในรุ่นก่อนหน้าที่เป็นขอบโค้งทำให้เครื่องไหลเข้าไปในเคสได้ง่ายกว่านิดนึงครับ แต่จากเคสในรุ่นต่างๆที่ผมได้ลองมารุ่นนี้ใส่ง่ายสุดๆครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็ถือจับได้กระชับมือไม่ลื่นเลยครับ ติดมือมากๆ ปุ่มต่างๆด้านข้างก็กดใช้งานได้ง่ายและสะดวก แถมยังกดได้นุ่มมืออีกด้วยครับ เพราะช่องว่างที่ดีไซน์เอาไว้นั่นเอง ช่องต่างๆด้านล่างเจาะช่องมาพอดี ทั้งไมโครโฟน พอร์ต Lightning ลำโพงใช้งานง่าย จะเสียบชาร์จ พูดคุยผ่านไมโครโฟน หรือฟังเสียงจากลำโพงก็ไม่มีปัญหาครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการชาร์จแบบไร้สายก็ทำได้ทั้งแบบทั่วไปหรือผ่าน MagSafe ก็ชาร์จได้สบายๆเลยครับ เราไปดูบริเวณด้านหน้าจอกันบ้างครับสำหรับขอบด้านข้างนูนสูงขึ้นช่วยปกป้องหน้าจอได้ดี โดยเฉพาะเวลาที่วางเครื่องคว่ำหน้าลงไป หน้าจอไม่สัมผัสกับพื้นผิวเรียบที่วางอยู่ครับ เช่น พื้นโต๊ะ การแตะสั่งงานจากขอบของหน้าจอก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เมื่อพลิกไปดูด้านหลัง ช่องต่างๆบริเวณของเลนส์ทำมาได้พอดีเป๊ะๆเลยครับ บริเวณของเลนส์จะเห็นว่าขอบของเคสนูนสูงขึ้นกว่าเลนส์ช่วยปกป้องเลนส์ได้อย่างมั่นใจครับ ไม่เพียงเท่านั้น ภาพด้านหลังของเรนโงคุก็สวยสะดุดตาประทับใจสุดๆเลยครับ โดยรวมๆแล้วเคสรุ่นนี้คุณภาพเมื่อเทียบกับราคา สวยเกินคุ้มและน่าใช้สุดๆครับ โดยเฉพาะแฟนๆเรนโงคุและดาบพิฆาตอสูรไม่ควรพลาดครับ เคสรุ่นนี้มีดีไซน์ให้เลือกถึง 3 แบบ 3 ลวดลาย ในราคาเพียง 89 บาท คุณภาพคุ้มเกินราคาเลยครับ เคสรุ่นนี้ผมสั่งจากจีนใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 วันก็ถึงแล้วครับ โดยมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ iPhone 7 จนถึง iPhone 12 Pro Max เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูลิงก์รายละเอียด และสั่งซื้อได้ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ สั่งเองใช้เองรีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ